ซื้อสามแต่ได้สิบเอ็ดอย่าง
มีพี่คนหนึ่งถามใน TikTok นะโปรสามแถมแปดยังเหลือบ่ จากลดราคาจากพันห้าเหลือ
อ๋อ
ห้าสิบอ่ะ
มี
ยังอยู่บ่
ยังไปจัดเราเองแหละ
ไปจัดให้นะ
เพราะว่าว่าไปแล้วเอง งานก้มงาน
ผู้ใดสิจำได้ว่ามันมีอย่างแน่
ไปเปิดเอาเดี๋ยวจะบอก
โอ้ยแต่งตัวงามเหรอบลุกเลยเนาะ
มา
หนังสามพริกไทยดำสาม
ใช่หนังสามพริกไทยดำสาม
อะไรอีกครับ
ส้มหมูไปพวงหนึ่ง
หมูยอหกแห้งตัวหมูพวงหนึ่ง
ใช่
น้ำยำอะไรอยู่บ่นี่
น้ำยำเอาไปให้ลูกค้าสองขวดน้ำยำพริกเกลือใช่ขวดแล้วก็มาเอาอันนี้นี่ยางมายางมานี่
สองขวดเลยเหรอ ปาดคุมแห้งคุมแห้งเบิด
ยางมาแล้ว มาเอานี้
อะไร
นี่ก๋วยจั๊บนี่
ก๋วยจั๊บอีกห่อหนึ่งเลยเหรอ
กี่ห่อวะ
สอง
สองห่อ
ก๋วยจั๊บห่อเดียวเลยเหรอ
เอาไปอีกห่อนึงให้ลูกค้าไปสองห่อให้เขาไปต้มกินกับหมูยอพริกไทยดำน่ะเอาไปสองห่อเลยซื้อสามแต่ได้สิบเอ็ดอย่าง
ครบไหมนี่สิบเอ็ดอย่างนี่
นับเมืองที่หลัง
หมูย่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วน้ำยำอีกสองเป็นเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดครบ
สิบเอ็ดอยู่ใส่มันตกห่อหนึ่งนี่มันสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเกินนั่นนี่ใส่ห่อนี้
ถ้างั้นก็ไปซื้อช่องที่ป้ายเยาวภา
<laughs> ช่องนนท์ก็ได้ครับเดี๋ยวเปิดตะกร้าให้